เพื่อนๆคะ เพื่อนๆนะคะ เคยให้คุณค่ากับงานที่เพื่อนๆทำไหมคะ บางคนนะคะ เราอะค่ะลืมใส่คุณค่าในตัวงานของเรา ลืมใส่คุณค่าในจิตใจของเราอะค่ะ แล้วก็เราก็จะคิดว่า เฮ้ย เราจะต้องแข่งขันอยู่ตลอดเวลา เราจะต้องมีตัวเลขที่มากมายอยู่ตลอดเวลา และเราจะต้องหาอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีปริมาณคนมาก และเราจะรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จ แล้วก็ถ้ามีปริมาณเงินมาก มันก็จะประสบความสำเร็จ อันนั้นนะคะ มันก็ถูกอย่างที่ทุกคนคิด แล้วก็อย่างที่ทุกคนตั้งใจอะค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราลองมาใส่คุณค่าให้กับสิ่งที่เรารักสัก หนึ่งอย่าง แล้วก็ทำมันอย่างมีความสุขอะค่ะ และเราไม่ต้องวัดที่ว่ามันมีปริมาณคนมาดูเท่าไหร่ แต่ว่าให้เราวัดที่คุณค่าของหัวใจเรา ว่าจะทำให้คนหนึ่งคนเข้าใจในสิ่งที่เราทำได้หรือเปล่า แล้วเขาสามารถที่จะเอาสิ่งที่เราพูดนะคะไป เปลี่ยนแปลงอะไรของเขาบางอย่าง และมีเอะอะในตัวของเขาอะค่ะ นั่นมันก็คือคุณค่าที่เราทำให้คนเพียงหนึ่งคน เขามีความหมายอะค่ะ มันก็คือสุดยอดแล้วอะค่ะ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ให้ด้วยนะคะ เราอย่าไป เน้นที่ตัวเลขหรือปริมาณมากไป แต่เราอะมาให้คุณค่ากับงานทุกอย่างที่เราทำอย่างมีความสุขอะค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะ จะ ชัดเจนกับคุณค่าในตัวของเรา และเราจะกล้าที่จะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันมีคุณค่าทั้งนั้นเลยอะค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะเพื่อนๆ Love.